วิธีแก้แฮงค์ จ๊ะจ๋าฟาร์มาทอล์คคุยโรคยากให้เป็นเรื่องง่าย หลายๆคนเวลาที่ไปดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไม่ว่าจะเป็นเหล้าเบียร์ไวน์อะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมคะ ก็อาจจะมีอาการกันในวันรุ่งขึ้นหรืออาจจะตอนนั้นเลยก็คืออาการก็อาจจะแบบมีอาการปวดหัวคลื่นไส้อาเจียนใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีแบบคอแห้งกระหายน้ำอาจจะมีเป็นเรื่องเกี่ยวกับมึนคิดอะไรไม่ออกใจสั่นมีอาการกล้ามเนื้อเกร็งหรืออะไรพวกนี้ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วถามว่ามันขึ้นอยู่กับปริมาณที่เรากินด้วย แล้วก็ขึ้นอยู่กับคนแต่ละคนนะคะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับการว่าเออเราแบบสามารถขับสารพิษขับไอตัวแอลกอฮอล์อันเนี้ยออกไปจากร่างกายได้เร็วน้อยหรือว่าได้ดีไม่ได้ดีแค่ไหนอย่างเงี้ยนะคะ อาการมันก็เลยจะไม่เหมือนกันแต่ละคน แล้วบางคนนะคะอย่างสมมติคนที่อาตัว chubby chubby เหมือนอ้วนๆหน่อยนะคะเขาก็จะมีพื้นที่ในการที่จะเหมือนสามารถเอาแอลกอฮอล์เข้าร่างกายได้เยอะขึ้น ก็จะเหมือนกับเรียกง่ายๆว่าเมาช้าลงหรืออะไรพวกนี้ก็คือขึ้นอยู่กับแต่ละคน แต่การแฮงก์ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนเช่นเดียวกัน ว่าอย่างที่บอกปริมาณกินแค่ไหน แล้วก็การขับของร่างกายของเราเนี่ยมันเร็วน้อยแค่ไหน แล้วถามว่าอ้าวแล้วทำไมมันถึงแฮงก์แบบนี้ได้ เพราะว่าตัวแอลกอฮอล์เองจริงๆอะค่ะ มันเป็นสารที่มันไม่ควรมีอยู่ในร่างกาย แล้วพอเวลามันเข้าร่างกายสิ่งที่มันทำก็คือมันทำให้เกิดการขับน้ำ มันทำให้เกิดคล้ายๆว่าการขับปัสสาวะ การเสียน้ำแบบนี้ค่ะ แล้วทุกๆครั้งที่ร่างกายมีการเสียน้ำอะค่ะ คิดง่ายๆคล้ายๆเหมือนเวลาที่เราท้องเสียเลยอะค่ะ มันก็คือจะทำให้น้ำหายไป สองก็คือทำให้ตัว วิตามินหรือว่าแร่ธาตุในร่างกายของเราอันที่สามเนี่ยมันหายไปด้วย เพราะฉะนั้นวิธีที่เราจะทำให้หายแฮงค์ให้เร็วที่สุดนะคะ ก็คือการที่เราก็เติมทั้งสามอย่างกลับเข้ามาก็คือเติมน้ำกลับเข้าไปให้พอดี ซึ่งเวลาที่เราท้องเสียมันเห็นชัดๆไงว่าเอ้ยเราถ่ายไปหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งเราก็เติมง่ายไงแต่พอเวลาที่เป็นแอลกอฮอล์เนี่ยบางครั้งเราไม่รู้ว่าเอ้ยมันเสียไปเท่าไหร่แบบนี้นะคะ ก็คือเราก็คือเติมน้ำกลับเข้าไปเติมอ่าพวกวิตามินกลับเข้าไปวิตามินก็คือพวกวิตามินซีแบบนี้วิตามิน บี แบบนี้นะคะ แล้วก็แร่ธาตุต่างๆ ซึ่งแร่ธาตุเนี่ยเราเติมเป็นตัวๆไม่ได้อยู่แล้วเราก็ต้องเติมรวมๆเข้าไป เพราะฉะนั้นการกินพวกวิตามินรวมแบบนี้ก็ช่วยได้นะคะ หรือว่าการกินผงเกลือแร่ที่กินเหมือนแบบท้องเสียแบบนี้อันเนี้ยก็ช่วยได้เหมือนกัน หรือว่าอีกอันนึงอย่างที่บอกอะค่ะ มันขึ้นอยู่กับการขับตัวแอลกอฮอล์ออกไปจากร่างกายได้เยอะแค่ไหนอะนะคะ เพราะฉะนั้นคือนอกจากเราจะกินน้ำเยอะๆให้เราฉี่ออกไปหรืออะไรแบบนี้นะคะ เติมน้ำกลับเข้ามาแบบนี้ด้วยนะคะ ขับสารพิษวิธีอีกอันหนึ่งก็คือเพิ่มให้ตับทำงานดีขึ้นในการขับแอลกอฮอล์ออกไปให้เร็วที่สุดด้วยการรับประทานพวกสารกลูตาไทโอนอันนี้ก็ช่วยได้เช่นเดียวกัน ลองดูค่ะก็คือพอเราแห้งเสร็จปุ๊บหนึ่งเติมน้ำสองวิตามินซีวิตามิน บี สามให้เราเติมพวกเกลือแร่เข้าไป แล้วก็สี่ให้เรากินพวกกลูตาไทโอนเข้าไป อันเนี้ยค่ะ ก็จะทำให้อาการที่เราเมาค้างเราแฮงค์เนี่ยมันดีขึ้นได้แน่นอน สาระดีๆแบบนี้ค่ะ ก็มีในช่อง JaJah PharmaTalk เต็มไปหมดเลย มี trick ดีๆด้วย ก็อยากให้กดติดตามกันเอาไว้นะคะ JaJah PharmaTalk อยากให้คนไทยทั้งประเทศมีสุขภาพดีค่ะ